เอาได้ไหม น้องเอาได้ไหม เอาไม่ได้ โอ้ย แล้วก็แล่นไปกิน แล้วก็แล่นไปกิน ท้องแน่นปานนั้นแล้วย่างกิน ไปไสแล้ว ไปไสบัดนี้ โอ้ย บ่มาใกล้ ย้านเฮาแกล้ง